สวัสดีครับผมไก่มกจกนะครับตอนนี้อยู่ที่วัดป่าอาจสามารถอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็กำลังอยู่ในช่วงของจัดเตรียมงานวันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับที่เราได้จัดเตรียมเรื่องของสถานที่แล้วก็งานที่จะจัดขึ้นในวันที่สามที่สี่นะครับนั่นก็คืองานพิธีวางศิลาฤกษ์บวงสรวงวังพญานาคณวัดป่าอาจสามารถของเรารวมไปจนถึงงานมุทิตานะครับหรือว่างานแสดงความยินดีฉลองการเลื่อนสมณศักดิ์นะครับแล้วก็ฉลองพัดยศของพระอาจารย์เติมนะครับเจ้าอาวาสองค์ใหม่ของวัดป่าอาจสามารถซึ่งตอนนี้เราก็ได้จะเตรียมนะครับตรงด้านหลังผมที่ยืนอยู่ด้านหลังนี้ก็จะเป็นเรื่องของบุญพระเวทนะครับบุญพระเวทเทศมหาชาติซึ่งเป็นประเพณีของทางอีสานแล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกที่วัดป่าอาจสามารถของเราได้จัดประเพณีนี้ขึ้นมานะครับก็กำลังจัดเตรียมเรื่องของธรรมาสน์เรื่องของสถานที่ต่างๆนะครับก็จะมีเจ้าภาพหลักนะนั่นก็คือร้อยตรีบัวผันคุณธนพรพิมพ์ใจศรีหรือว่าพี่หนิงของเรานะครับซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์ตั้งแต่งานประชุมเพลิงสลายสรีระร่างของพระอาจารย์นิพานอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าอาจสามารถนะครับจนท่านได้มีความตั้งใจที่จะมาสานต่อนะครับในเรื่องของบุญต่างๆโดยเฉพาะศาลาการประเรียนซึ่งพระอาจารย์นิพานท่านได้ริเริ่มสร้างมากับศิษยานุศิษย์แล้วก็สายบุญนะครับจนท่านได้ละสังขารไปศาลาก็ยังไม่สมบูรณ์แบบแต่บัดนี้นะครับ เราได้มีผู้ใจบุญนะครับโดยร้อยตรีบัวผันคุณธนพรพิมพ์ชัยศรีก็มาสานต่อนะครับเรื่องของฝ้าก็ดี ทาสีจนถึงติดไฟนะครับบัดนี้ศาลาของเราก็ สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะใช้ในงานพิธีในวันที่สี่นะครับหลังจากนั้นเราอยากจะชักชวนสายบุญนะครับมาร่วมกัน เป็นสะพานบุญคนละเล็กคนน้อยในการจัดเรื่องของสถานที่ในการวางศิลาฤกษ์นะครับวังพญานาคซึ่งจะอยู่ด้านหลังขวามือนะครับตรงนั้นนอกจากเป็นการสร้างวังพญานาคแล้วเรายังมีการจัดเตรียมที่จะสร้างมหาเจดีย์นะครับเพื่อบรรจุอัฐิ ของพระอาจารย์นิพานสุจิตโตนะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าอาจสามารถของเราซึ่งก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับแล้วก็การจัดเตรียมงานในครั้งนี้ต้อง ขอบพระคุณนะครับ สายบุญทุกๆท่านลูกศิษย์ลูกหา รวมไปถึงความเมตตาของ พระคุณเจ้านะครับโดยเฉพาะการประดับประดานะครับหรือว่าจะเป็นการเตรียมเรื่อง หดสงฆ์นะครับในวันที่สี่นะครับก็อันนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูกิตินะครับวัดสว่างอำเภอโพนทรายแล้วก็ท่านเข้ามาจะเห็น มีโคมนะฮะมีโคมห้อยตามทางอยู่อันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ วัดสนามชัยได้ส่ง ทีมงานพระคุณเจ้าแล้วก็แม่ชี มาช่วยจัดเตรียมเรื่องของสถานที่แล้วก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับก็จะมีโยมอุปถัมภ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่หนิงนะพี่หนิงก็จะมาคอยดู ว่าตรงไหนเรียบร้อยไหมตรงไหนต้องเพิ่มเติมอะไรไหมนะครับก็อันนี้คือความเตรียมพร้อมก่อนที่จะเริ่มงานบุญพระเวทเทศมหาชาติก่อนซึ่งก็จะมีพระคุณเจ้านะฮะ จากหลายๆวัดด้วยกันก็จะมาสลับสับเปลี่ยนเทศกันไปแล้วก็ มาร่วมบุญที่วัดป่าอาจสามารถแล้วท่านอิ่มบุญแน่นอนครับต้องอิ่มท้องอันนี้ต้องอนุโมทนาสาธุ สำหรับโรงทานทุกๆโรงทานนะแต่ว่าวันนี้มามาตั้งแล้วสองโรงทานนะครับก็จะเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ ลูกชิ้นยายทองฟู้ดนะครับอันนี้ก็เจ้าของก็คือโยมอุปถัมภ์ของเรานะครับร้อยตรีบัวผันแล้วก็คุณธนพรพิมพ์ชัยศรีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งโรงทานได้รับความเมตตาจาก ท่านพระครูสุริยันนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดสารคามก็ได้นำโรงทานขึ้นมาแต่ว่าวันพรุ่งนี้ มีงานวันที่สี่มีงานก็จะมีโรงทานอีกหลายๆโรงทานนะครับยังไงก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับเดี๋ยวก็จะให้ทุกท่านเนี่ยไปดูแต่ละจุดนะครับที่เราได้จัดเตรียมงานในวันที่สามในวันที่สี่เนี่ยว่าตอนนี้ไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพร้อมจะ รับสายบุญ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับพี่น้องชาวอำเภออาจสามารถถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลย เราจะมีการแห่ในวันที่สี่ช่วงบ่ายซึ่งจะมีช้างทั้งหมดห้าเชือกนะครับแล้วก็มีขบวนนางรำขบวนกองยาวซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับเป็นงานใหญ่เพื่อจะให้สมเกียรติกับครั้งนี้พระอาจารย์เติมของเราเจ้าอาวาสองค์ใหม่นะครับของวัดป่าอาจสามารถซึ่งท่านได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์ชั้นสัญญาบัตรนะครับสัญญาบัตรซึ่งเปรียบเทียบก็เท่ากับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอารามหลวงนะถือว่าจัดให้ท่านได้สมเกียรติก็ต้องอนุโมทนาสาธุสำหรับลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็โยมอุปถัมภ์หลายๆคนด้วยกันนะครับโดยเฉพาะ ร้อยตรีบัวผันคุณธนพรพิมพ์ชัยศรี นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักแล้วก็อนุโมทนาสาธุไปยังเจนุชนะเจนุชนี่ก็ซื้อที่ อีกส่วนหนึ่งนะครับถวายให้กับวัดป่าอาจสามารถอานิสงส์บุญครั้งนี้ก็ขอให้เกื้อหนุนไปยังเจ้าภาพหลักและก็เจ้าภาพร่วมรวมถึงสายบุญทุกๆท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนขยับแขนก็ขอให้มีเงินล้านนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศการจัดเตรียมงานแล้วมาเจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ